มื้อนี้เฮาพี่น้องเฮาสิมาต้มน้องอุ๋งอุ๋ง กับอึ่ง
เออกับว่าโอ้ย
อ่าเอาลงไปเลยนะครับนี่ใหญ่ๆเบิ่มๆกินไรบ่ได้พี่น้องมันแสบนะครับมังไข่มังไข่เออมัน ว้าว อืม เดี๋ยว ว้าว โอเคครับทุกคนครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับผมในช่องสันขวานก็คือวันนี้เราอยู่ในครัวเหมือนเดิมก็คือครัวสันขวานอยู่กับพี่เต๋านะครับแม่บ้านสุดเซ็กซี่ของเรานะครับทุกคนเนี่ย
เอ้ย
นะวันนี้
ไม่เคยไม่เคยชมเมียเลย
วันนี้เรามาทำอาหารแบบว่าสไตล์บ้านๆนะครับผมเห็นแบบนี้
เว้าเล่าเว้าเล่าเนี่ย
เออบอกเล่ากันได้ถู
เออ
นี่ใบมะขามอ่อนนี่คือใบมะขามอ่อนแล้วก็
เอาบอกก่อนว่าสิเฮ็ดอีหยังท่านบอกอยู่
ก็เห็นใบมะขามอ่อนก่อน
เออ
เออเอาสิพาไปเบิ้งไว้เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาพี่น้องเฮาสิมาต้มน้องอุ๋งอุ๋ง กับอึ่ง
เออกับว่าโอ้ย
เอาทุกคนมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเฮาสิบอกวิธีการเฮ็ดต้มอึ่งแบบว่าบ่ให้มันข้าวเลย
เออ
มามาเดือดมาเนี่ย
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดไปเบิ่ง
ยางมาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับทุกคนนะอันดับแรกเลยคือเฮาต้มอึ่งปุ๊บเนี่ยเฮาต้มแล้วแล้วนะครับผมอึ่งก็สิเป็นแบบแบบแบบประมาณนี้นะทุกคน
ต้มจังไดบอกจังได
เนี่ยคือเฮานอกอึ่งนะครับผมก็คือน้ำเดือดๆเอาอึ่งลงไปเลยนะครับผมอึ่งลงไปพอมันตึงปุ๊บปิดไฟเอามาใส่น้ำเย็นนะครับผมเราเข้ากับทำการรูดออกนี่บางคนถามว่าอันต้มจังไหนให้มันบ่ข้าวครับนี่ครับผมมีวิธีมาบอกครับนี่ละวิธีของพี่ยาก็คือ
ลอกหนังลอกยางมันออกมันบ่
มือลูบออกเลยนี่เห็นป่ะนี่เป็นมันทันทีนี่ลอกออกเลยเอามือลูบออกนะครับผมเอาเอาเอาเท่าที่เขาเฮ็ดได้นะครับผมรูดรูดออกเลยนี่มองข้าวมันสิอยู่มองนี้แหละครับเอื้องอ่ะถ้าเฮ็ดแบบบ้านๆแบบพี่ยากะสิประมาณนี้นะครับอย่ารูดแห้งอ่ะรูดแห้งบางทีมันก็สิหนังมันก็สิรูดร่อนไปแน่นะครับผมรูดออกเลยเอานิ้วโป้รูดรูดมันก็ออกแล้วนี่อย่าไปพาทองมันเด้ออันที่สำคัญเลยอย่าไปพาทองมันนะทุกคนนะถ้าพาทองมันปั๊บนี่มันสิเวลาเขาต้มอ่ะไข่มันสิแตกนะครับไข่มันสิแตกนี่นั่นไอ้อึ่งไข่มาเอ้ยไข่ล้วนๆเลยแต่แตกที่ยังรูดออกปุ๊บนี่ต้มมานี่ไว้บ่มีคำว่าข้าวครับรุ่นนี้ รูดออกดีๆ อ่า รูดออกเลยครับ รูดมันมันออก เขาเรียกว่ายางมันครับ อันนี้เป็นอึ่งเผาเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นอึ่งยางเด้ เป็นอึ่งเผา ถ้าเราล้างเสร็จปุ๊บนะครับผม ล้าง
ลอกหนัง
เขาขูดขูดยางมันออกแล้วเนี่ยขูดข้าวมันออก ขูดยางมันออกแล้วแล้วนี่เขาต้องล้างน้ำสะอาดอีกน้ำหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เขาจะเอาไปต้มนะครับผม ล้างหนึ่งน้ำสองน้ำก็ได้แล้วแต่เขานะครับผมคิดว่ามันสะอาดแล้วเท่ากับพ่อนะครับทุกคน เออ เอาตามที่เขาต้องการเลยเขามักสะอาดหลายเขาก็ล้างล้างหลายล้างหลายน้ำแค่นั้นแหละนะ เดี๋ยวไปต้มกันเลยว่าวิธีการต้มมีอย่างไรไปโอเคครับพี่น้องครับก็ต้องขอเหมือนเดิมครับผมเข้าเร็วๆนะครับผมล้างล้างน่องอุ้งอุ้งเรียบร้อยนะครับผม
โอ้โหแต่แซ่บแท้สู
นี่ล้างน่องอุ้งอุ้งเรียบร้อยสะอาดบดจดเท่ากับมาตำบักพริก
อุ้ย เครื่องเครื่องเครื่องนี่อหย่าง
เครื่องมือนี่นะครับผมกับจิมี่บักพริกนะครับผมหอมแดง
เออ
ใบบักกูดนะครับผมแล้วก็ผงอายิโนโมโตะนะฮะผงอายิโนโมโตะใบบักขามอ่อนบักขามเปียกใบกะเพราข่าตะไคร้นะครับผมแล้วเข้ามาตำบักพริก จักหน่อย ตำบักพริกพ่อให้มันแบบว่า
พอแล้วพอแล้ว
มีรสชาติ texture จักหน่อยนะครับทุกคนมาน้ำมาเลยเข้ามือนี้เข้าคั่วเข้าหลังบ้านนะฮะนี่ครับทุกคนถ้าน้ำเดือดแล้วแล้วนะครับผมให้ใส่บักพริกลงไปนะฮะเอาบักพริกลงไป นะครับ พริกลงไปนะครับผมข่าครับ ตะไคร้ครับ ผงนัวเข้าไปที่หลังผงนัว แล้วก็ใบมะกรูดครับใส่ลงไปหมดเลย นี่ใส่ลงไป <coughs> พอเราข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ยักษ์จะพาไปปรุงว่า มีอะไรบ้างนะทุกคนนะมาเข้ามาปรุงกันเลยนะครับผมอันแรกแรกครับผมน้ำปลา
นี่มันจะเข้มมันจะตัวบักน้ำเลยค่ะ
โอเค มันนัวครับผมผมเอานัวแหม
มันหลายอย่างแนวเข้มๆน่ะ
ผมเอานัวไงผมมาของเข้มไงผมเป็นเบาหวานเออนี่นะครับทุกคนผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย อ่าสองช้อนทอดนะครับผมตัดเข้มหน่อยด้วยน้ำตาลนิดนึงนะฮะนี่แล้วแล้วครับทุกคนครับเกียร์เกียร์นะครับ
โอ้ยมันลงหม้อบ่กะนั่น
ไม่เท่หลายหน่อยไงอ่ามา ที่แสบที่เด็ดเลยครับน้ำปลาแดกนะฮะขาดบ่ได้น้ำปลาแดกเนาะทำนี่พ่อนะครับผมแล้วก็ล่อให้มันเดือดนะทุกคนล่อให้มันเดือด
A few moments later.
นี่ครับทุกคนพอน้ำเดือดนะครับผมน้ำเดือดน้ำเดือดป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 ดกินออกนะทุกคนเข้ากับเลือกเลยแบบนี้เข้ากับเลือกแต่ตัวใหญ่ๆนะครับลงไปบ่ต้องคนได้พี่น้องถ้าคนปุ๊บเนี่ยมันจะแตกนะครับเขาก็จะเอาตัวใหญ่ๆตัวใดที่ว่าเขามักมามันใหญ่ๆเขาก็เอาลงไปแต่ว่ามูน้อยๆไอ้ป้อยแป้งนี่พี่ยักษ์จะเอาไปอบนะครับทุกคนเนี่ยเขาก็จะเอาแต่มูใหญ่ๆลงไปอ่า เอาลงไปเลยนะครับนี่ใหญ่ๆเบิ่มๆกินไรบ่ได้พี่น้องมันแสบนะครับ อ่ะ นี่ โอเคครับพี่น้องครับแล้วแล้วเข้ากับปล่อยให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับผมเราเข้ากับเจียเอาวัตถุดิบของเข้าลงไปนะครับผม จักหน่อยนะครับให้ให้ให้อึ้งมันตึงๆนิดหน่อยเพราะผักพวกเนี้ยมันเป็นผักที่ละลายง่ายนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเข้าไปล่อกินกันเลยนะพี่น้องนะไป
Five minutes later.
ทุกคนครับอันนี้แล้วแล้วอ่ะ ว้าวเดือดแล้วครับผมพอเดือดแล้วพี่น้องบ้วงนี่ใส่เข้าไปข้าวนึงนะครับแซ่ลงไปข้าวนึงเพื่อให้มันเปื่อยน้อยนึงนะครับผมเพราะว่าอึ่งมันบ่แม่นสัตว์เหนียวมาเข้ากับเอาลงไปเลยปลาคามเปียก
เพื่อ เออ
ปึ๊บ อุปกรณ์เข้ามับ มับ ปิดฟ้าปิดไฟพี่น้องไปะเดี๋ยวเข้าไปกินกันเลยไป นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วครับพี่น้องเป็นยังไงครับโอ้โหคือสุดยอดมากเลยเบิ้งสีสดหนังฮอนๆเนี่ย แซ่บหลายครับพี่น้องเบิ้งน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วกับที่เด็ดเลยน้ำจิ้มพริกพริกผงนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นเอื้องเอื้องแบบอบนะครับเปื่อยดีครับ อืม เออไข่อันบุญอ่ะ ว้าวโอ้โห อืม ได้ปะ มึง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 ใครมึงใครเออเป็นไร โอ้ฮอนอืม ว้าว อืม ครับ มันแหน่มันแหน่ สุดยอด อืม อืมเลยครับ หากินยากเด้ออึ่งใครอ่ะบอกให้ อืม ครับผมมาพี่น้อง จำน้ำ อืม ตรงนี้พวกนี้ แล้วบีเห็นมั้ยฮ้อนฮอนฮอนอ้อยฮอนบีให้พี่น้องมึงเออโอ้บีไปเลยฮอนแห้ง เนี่ย ว้ายสุดยอดมาก คุณอะไข่มันสุดยอด อืม หวาน ก้อยก้อย ก็คุณกินไหมลูก
แซ่บเลยที่ไหน
ไปกินขามันนะชิมดู
อืมแซ่บหลาย
อืมอร่อย ก็คุณกับแซ่บอ่ะ ใช่แล้ววะ ลูกอีสานพี่น้องต้องกินเป็นเรื่องอืม ชิมไข่ไหมอืมไข่มัน อืม แซ่บบาย อืม เดี๋ยวเลยลูก เต็มที่
เปื่อยบ่
อืมเห็นปะเห็นปะ
เปื่อยบ่
อืมไป อืมไปหากันจะพาไปไป อืม
เอาได้กลิ่นหอมหอม
อืม
อืม แม่นแต่แซ่บแท้
อืม
อืม
ลูกต้ากับแซ่บครับ พวกคุณแซ่บไป ถ้าเฮ็ดสูตรนี้แล้วพี่น้องมันจะบอกข้าวเลยอยากบอกเลยว่ามันจะบอกข้าวมันอีข้าวนิดนึงข้าวเดี๋ยวเบิด อืม อืม ฮ้อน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  อืม เป่าไง ฮ้อนวะ ข้าวเหนียวใส่น้ำปั้นข้าวเหนียวใส่ อืมปั้นข้าวเหนียวใส่ลูกอืม จิ้มน้ำจิ้มเล็กน้อยนะลองบอ อืม เผ็ดนิดนึงแต่แซ่บอยู่ <laughs> กินน้ำ อืม แขนขาหน่อย อืม ไม่ต้อง ใส่ครับ อืม สุดยอด บ่ได้หาถึงง่ายๆเด้อข้างล่างแล้วโลกอาหารอร่อยแบบนี้อืม อืม น้ำมันก็สับ สุดยอดอัศจรรย์ตากล้องนะไม่เลย <laughs> เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาต้มอึ่งนะครับผมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือต้มน่องอุ๋งอุ๋งนะครับผมจากประเทศอิตาลีนะทุกคนนะเออใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์นำ เดี๋ยวจะไม่เห็นเมนูอย่างในคลิปหน้า แซ่บๆนัวๆกันเดี๋ยวจัดให้แบบเมนูพิสดารใครที่ชื่นชอบเล่นเกมสามารถ add ไปเลยที่แอด ริชเชตหนึ่งหกแปดนะทุกคนนะเขามีโบนัสดีๆโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนอยู่นะ add เข้าไปเลยบอกว่าพี่ยักษ์แนะนำมาที่ ไลน์ แอด แอดริชเชตหนึ่งหกแปดแล้วทุกคนนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกม add ไปตอนนี้เลยไปทุกคนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอ ไปแสบพระโซ่ขุนตอนนะลุงละอืมไป